เพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมราชินีไม้เพาะเม็ดนะครับต้นนี้นะฮะ ไม้ของสวนเดี่ยวสุดจริงนะครับเพื่อนๆ โอ้วันนี้นะครับดูจากในโซเชียลนะครับต้องตามมาดูต้นจริงนะครับเพื่อนๆโอ้โห สวยจริงๆนะครับดูรายละเอียดชั้นกิ่งนะครับเพื่อนๆดูมุมไหนก็สวยนะครับ ทีแรกว่าไอ้เจ้าของไม้เท่แล้วนะฮะมาเจอไม้เท่กว่านะครับ <laughs> เจอไม้เท่กว่านะฮะ โอ้อย่างสวยเลยนะครับ ราชินีนะครับเพื่อนๆรายละเอียดกิ่งเขาค่อนข้างที่จะเป็นกิ่งรายละเอียดเขาจะเยอะนะฮะสร้างรายละเอียดให้เยอะๆแบบนี้ได้เนาะแล้วก็ กิ่งเขาก็จะละเอียดด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ต้นนี้สวยมากนะครับดูทั้งกิ่งทั้งผิวนะครับเพื่อนๆสวยมากอันนี้อยู่ในกระถางเมตรเนาะเมตรคูณ80นะครับเพื่อนๆโอ้โหถ้าชื่นชอบฝากติดตาม ช่องทาง เฟซเนาะเฟซของชื่อเฟซเดี่ยวสุดจริงนะครับเดี่ยวสุดจริง มีไม้ bonsai นะครับมีผลงาน bonsai มาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ไม้ที่สวนก็สวยมากเนาะใครที่สนใจหรือว่าอยาก เข้ามาชมที่สวนก็ได้นะครับติดต่อทางน้องมิวได้เลยนะครับ น้องมิวสวนเดี่ยวสุดจริงชื่อเฟซเดี่ยวสุดจริงนะครับ เข้ามาดูที่สวนอยู่ที่ปทุมนะครับตลาดต้นไม้ปทุมนะครับอยู่ในปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันติดต่อน้องเขาก่อนได้นะครับ บางทีเจ้าของไม้อาจจะนอนยังไม่ตื่นนะฮะ <laughs> ก็ต้องติดต่อเจ้าของไม้ก่อนเนาะ ก่อนที่จะเข้ามาดูนะครับแต่ว่าเข้ามานะครับใครที่ชื่นชอบ ไม้สไตล์ bonsai นะครับได้ความรู้แน่นอนนะครับได้ความรู้แน่นอนเรามาดูเป็นตัวอย่างมาดูเป็น แนวทางนะครับมาดูเป็นแนวทางแล้วก็วิธีการเลี้ยงวิธีการทำนะครับ ยังไงฝากติดตามอีกหนึ่งสวนนะครับสวนเท่ๆนะฮะช่องทางของ การติดต่อในช่อง Facebook ก็จะเป็นชื่อเดี่ยวสุดจริงตามที่บ่าวท๊อปขึ้นให้หน้าจอนะครับเพื่อนๆยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ